ครับสวัสดีครับมามาดูกันวันนี้ วิธีการ เติมน้ำยาใส่ยางในรถนี่ผมเติมไว้แล้วนะครับ เติมไว้แล้วเรียบร้อยอัดลมเข้าไปหน่อยหนึ่งผมเติมไว้แล้วนะครับ นะครับ ผมจะเอาออกเอาให้ดูเลยว่าใส่จริงไหม ใส่จริงนะครับให้ดูตามสอนนี้ใส่จริง ใส่จริงนะครับผมไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นนะครับ ใส่จริงนะครับ แล้วทีเนี้ยเวลาใส่แล้วให้เราบีบบีบเขย่าก่อนนะครับเขย่าเขย่า เขย่าก่อนนะครับ เนี่ยน้ำยานะครับดูนะ นี่คือน้ำยาที่ผมใส่นะครับ นี่คือน้ำยาที่ผมใส่ นะครับ จะใส่ได้ยางทุกอย่างนะครับ นี่ผมจะมาใส่ ตามจริงเขาให้ใส่ยางเรเดียนนะครับ นี่ผมจะมา ใส่ยางในให้ดูนะครับผมลองใส่ไปแล้วคันหนึ่งใส่ได้นะครับ ที่ตรงที่มันซึมเดี๋ยวผมจะให้ดูผมทำไปแล้วอัดลมเข้าไปแล้วนะครับ เนี่ย น้ำยามันจะซึมออกมาอย่างนี้นะครับอุดรูให้หมดเลยครับมันเป็นน้ำมันนะครับเป็นคล้ายๆน้ำมันนะครับเนี่ย นะครับอุดรูหมดเลยนะครับตรงรอยร้าวรอยอะไรรอยแตกนี่ครับ นะครับน้ำยามันจะอุดได้นะครับไม่รั่วนะครับ ไม่รั่วนะครับทีนี้ พอนั้นพอเสร็จแล้ว ตรงจุ๊บตรงอะไรก็พอเสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ยาง ยางแล้วก็ประกอบเข้ารถถ้าไอ้นี้เฉพาะยางในนะครับที่ผมรีวิวตอนนี้คือยางในนะครับผมทำคลิปให้ดูคือยางใน ถ้าเป็นรถผม รถผมอะ รถผมมันเป็นยางเรเดียนนะครับ ยางเรเดียนผมใส่ไปเส้นละหนึ่งขวดนะครับยางเรเดียนรถผมเนี่ยผมใส่ไปยางละหนึ่งขวดนะครับ เนี่ยผมก็มาใส่ ไอ้พวกยางในมีคนถามเข้ามานะครับว่ายางในเนี่ยใส่ได้ไหมผมบอกว่าใส่ได้นะครับใส่ได้มันจะกันรั่วซึมแต่ถ้าเราเหยียบตะปูจริงๆมันก็กันไม่ได้หรอกครับ แต่รั่วซึมนิดๆหน่อยๆพวกยางในโดนเศษสนิมเศษอะไรที่ว่า อยู่ในล้อพวกยาง ซีรถนะครับที่เป็นซีรถที่ชอบแต่งรถลงล้อลงอะไรเนี่ย จะกันได้เลยนะครับพวกนี้ กันซึมกันอะไรได้นะครับเนี่ยเขาจะซึมออกมาอุดไว้หมดนะครับอุดเคลือบไว้หมดนะครับ เนี่ยผมให้ดูเลยนะครับ อุดเคลือบไว้ให้หมด เราต้องถอดจุ๊บออกนะครับถอดจุ๊บออก ถอดจุ๊บออกนะครับถอดจุ๊บออกนะครับถอดจุ๊บออกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็เติมน้ำยาเข้าไปขวดนึงเนี่ยได้สอง สองเส้นนะครับถ้าเป็นยางใน นะครับแล้วก็เราเอาจุ๊บเข้าไป ปิดจุ๊บเข้าไปพอเติมเสร็จแล้วใส่จุ๊บเข้าไป แล้วก็อัดลมเข้าไปหน่อยนึงแล้วก็มาเขย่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 านะครับเขย่าให้มันทั่วแล้วก็ขยำขยำขยำให้มันทั่วนะครับแบบผมทำเนี่ยขยำขยำขยำให้มันทั่วแล้วก็เขย่าเขย่า แล้วก็เอาไปประกอบเข้ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ ประกอบเข้าล้อซี่ลวดนะครับที่ยางที่มียางในนะครับเนี่ยที่เขาซึมซึมออกมาคือเขาอุดหมดแล้วนะครับยางพวกนี้ อุดหมดแล้วนะครับเหนียวแน่นนะครับเช็ดไม่ออกนะครับที่เขาซึมออกมาเนี่ย นะครับ คือยางเส้นเนี้ยใช้มาสามปีแล้ว แล้วมันซึมนะครับ ยังไม่รั่วเลย มันซึม ผมก็เลยเอามาทดลองให้ดูนะครับ ว่าอุดได้จริงนะครับ ผมอัดลมเข้าไปแล้วแน่นปิ๊กเลยนะครับ ถ้ามีใครไม่เข้าใจ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำให้ดูอีก คือว่าผมจะอัดลมเข้าไปให้แน่นปิ๊กเลย มันจะเป็นยังไง มันจะรั่วไหมนะครับ คลิปนี้คือผมทำแล้ว เดี๋ยวผมจะไปร้านซ่อม ผมจะต้องเอาไปเติมลมอีกทีนึง แล้วก็เอาใส่รถอีกคันหนึ่ง เพราะว่าผมทำไปสามคันแล้วนะครับ แบบนี้ สบาย คนขี่เขาบอกว่าได้หนึ่งปีนะครับ ประกันหนึ่งปีนะครับ แต่ในในผมสั่งมาเขาบอกว่าประกันน้ำยาเนี่ยกันรั่วซึมนะสองปี แต่ผมทำมาได้หนึ่งปีแล้ว ไม่รั่วไม่ซึมเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่คือมาแนะนำนะครับ ไม่ได้สอนไม่อะไร คือแนะนำว่าคนที่ชอบลงยางหรือมียางในชอบคนที่วิ่งส่งของวิ่งอะไรนะครับ ที่ยางรั่วซึมบ่อยเสียตังค์เยอะนะครับ รั่วซึมบ่อย ไม่อยากเปลี่ยน ไม่อยากปะบ่อยนะครับ แค่มันรั่ว แค่มันซึมนะครับ ให้แนะนำเอาน้ำยาไปใส่แบบผมนะครับ ลงทุนทีเดียวนะครับ ได้เป็นปีเลยไม่มีซึมนะครับที่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากขอบคุณครับที่กดติดตามนะครับ ถ้าชอบไอ้คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ